โค้ชอ๊อดเผยสิ่งที่วอลเลย์บอลสาวไทยต้องรีบแก้ ไม่งั้นแพ้ต่อไปแน่ ชัชชุอรเผยสาเหตุแท้จริง ทำไมเปลี่ยนตัวบ่อย ตัวหลักไม่ได้ลง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ กลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักเลยค่ะ เมื่อขึ้นเทรนเลยนะคะว่าสมพรออกไป รวมไปถึงการขับไล่โค้ชยะออกไปด้วยค่ะ โดยหลายๆคนนะคะก็ตั้งข้อสงสัยว่า เป็นข่าวขนาดนี้เป็นกระแสขนาดนี้จะมีการเปลี่ยนตัวโค้ชหรือไม่ ต่อมานะคะ สมพรใช้บางยางเองก็ได้ออกมาตอบนะคะ ซึ่งเป็นนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ภาพรวมก็รู้สึกเหมือนกับทุกๆคน มีองค์ประกอบหลายอย่าง ทั้งเป็นเรื่องของนักกีฬาไม่พร้อมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเข้ามาของโค้ชคนใหม่อาจจะยังเชื่อมต่อได้ไม่สนิท โดยเฉพาะในเรื่องของโครงสร้างทีม ยอมรับว่าต่ำกว่ามาตรฐาน ที่ควรจะเป็นต้องแก้ไขเมื่อถึงจุดที่ทีมงาน มีผลงานตกลงมา เราก็ต้องพยายามหาทางกลับขึ้นไปให้ได้ กรณีของโค้ชยะ เราคงไม่มีการเปลี่ยนแปลง จะให้โอกาสจนกว่าจะจบเนชั่นลีก แต่ก็ได้คุยกับโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรประธานเทคนิคของสมาคม ให้เข้ามาช่วยใกล้ชิดขึ้น เพราะเดิมอาจจะต้องดูด้านวงนอก แต่คงจะต้องให้เข้ามาช่วยในการเตรียมทีมมากยิ่งขึ้น ในฐานะที่ปรึกษาตลอดทั้งเนชั่นลีก ส่วนประเด็นที่มีข่าวว่าเด็กๆไม่พอใจการทำงานของโค้ชยะนั้น อาจจะมีบ้างในแง่ของความรู้สึก แต่ไม่ใช่เรื่องหลักๆ คุยแล้วยังไม่มีปัญหา แต่กลับมาคงต้องคุยกันอีกครั้ง ขอย้ำอีกครั้งว่าในฐานะนายกสมาคมที่มีหน้าที่บริหาร พร้อมรับผิดชอบกับผลงาน ไม่อยากให้ไปโทษเด็กๆหรือโค้ช ให้มาโทษที่ตน ฝากขอโทษแฟนวอลเลย์บอลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย ก็ยืนยันแล้วนะคะว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชค่ะ แต่ก็คงจะให้โค้ชอ๊อดเข้ามาช่วยค่ะ ซึ่งทางด้านโค้ชอ๊อดเองก็บอกเลยนะคะว่าสิ่งที่สาวไทยนะคะ ต้องปรับปรุงเลยนั่นก็คือในด้านของร่างกายค่ะ คือจะต้องทำร่างกายให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ก็เห็นได้เลยค่ะว่ามีสภาพร่างกายของนักกีฬานะคะ มีอาการบาดเจ็บ ซึ่งพอกลับมาฝึกซ้อมแล้ว การพัฒนาเทคนิคในด้านต่างๆ ก็อาจจะยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คงต้องทำสิ่งนั้นให้สำเร็จค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำ side out ที่ยังไม่ค่อยแน่นอนนะคะ เรา receive attack ยังไม่เป็นผลค่ะ ซึ่งยังก็ยังไม่ถึงสกอร์ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมันต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือตีไปแล้วมันไม่ตาย มันก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ การทำ break point ของเรา การเสิร์ฟของเราก็ยังมีประสิทธิภาพไม่สูง ต้องไปปรับปรุงในเรื่องของการเสิร์ฟให้มีประสิทธิภาพ และมีความแน่นอนให้มากยิ่งขึ้น รวมทั้งการสกัดการ การรับตบ การลุกกลับ นี่นะคะก็คือสิ่งที่โค้ชอ๊อดค่ะ บอกว่าให้สาวไทยต้องกลับไปแก้ไขเลยนะคะ แต่ว่าจากที่แอดมองนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือการเสิร์ฟค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่า สาวไทยของเรานะคะยังมีปัญหาเกี่ยวกับการเสิร์ฟ รวมไปถึงการสื่อสารกันในทีมค่ะ บางครั้งนะคะ มีการแย่งลูกบอลกันนะคะ ไม่มีการสื่อสารกันในทีม หรือบางครั้งก็ทำให้บอลตกลงมาอย่างง่ายดาย ซึ่งตรงนี้นะคะก็คงต้องกลับไปปรับแก้ เดี๋ยวโค้ชอ๊อดนะคะ ก็จะเข้ามาดูในส่วนตรงนี้เพิ่มมากขึ้น แอดก็หวังว่าในสนามที่สองและสามที่ยังเหลืออยู่นะคะ สาวไทยของเราจะมีพัฒนาการที่ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ ในสนามที่สองค่ะ เพียวอัชราพรนะคะ ที่ก่อนหน้านั้นในสนามที่หนึ่งไม่ได้ลงไปช่วยเพื่อน เพราะว่าต้องเร่งฟื้นฟูร่างกายที่ก่อนหน้านี้นะคะ ป่วยเข้าโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่หลายคนสงสัยว่าทำไมโค้ชถึงเปลี่ยนตัวนักกีฬาบ่อยนัก ไม่เห็นตัวหลักลงเลยเช่น บิมพิมพิชยากกราม รวมไปถึงชัชชุอรโมกศรีที่ส่งศศิภาพรจันทวิสูตรนะคะ ลงมายาวเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ ชัชชุอรโมกศรีเองก็ได้เปิดเผยเหตุผลสำคัญค่ะ ที่ทำไมโค้ชต้องเปลี่ยนตัวบ่อยนะคะ เนื่องจากบีมพิมพิชยานะคะ กับชัชชุอรค่ะ เกิดอาการตะคริว จึงทำให้ไม่สามารถลงไปช่วยทีมได้ และทั้งหมดนะคะ ก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ค่ะ ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเราต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ